ฮะ ที่ไหน ที่นี่ ไม่ใช่ค่ะไม่ได้มาค่ะมาคนเดียวค่ะ
ไม่ได้มาใช่ไหมคะ
ว่าน่าจะผิดคนแล้วค่ะ
อาจจะเป็นคนเหมือน
อาจจะคล้ายๆหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ต่างจังหวัดมาเหรอคะ
ไม่ได้มาค่ะเขาไม่ได้มา
ตัวพี่ปาก็รู้จักกับผู้บ่าว
ไม่รู้จักด้วยค่ะไม่ใช่แน่นอนค่ะ
วันนี้ก็เลยฉายเดี่ยวมา
ใช้เดี่ยวมากับผู้จัดการค่ะ
แล้ววันนี้คิดว่าจะได้ช่อดอกไม้อยู่ไหมคะน้องเมย์
คือมันได้ง่ายเพราะว่าคนที่มันจะมาแย่งไม่ค่อยมีอะนะคะแต่ก็อยู่ที่ว่าจะอยากได้หรือเปล่า
อ่า
เฉยๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือมันได้บ่อยแล้วอ่ะเออจริงๆแล้วตอนนี้เราไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้แล้วก็ไม่ได้เชื่อว่าได้เราจะต้องแต่งงานหรืออะไรคือไม่กดดันตัวเองค่ะ
ตอนนี้กับพี่ปางเป็นยังไงบ้าง
เออก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ไม่มีโอกาสลุ้นเลยเหรอคะ
มีโอกาสลุ้นไหมต้องดูอนาคตค่ะ
แต่คือตอนนี้ก็ยังแบบคุยกันปกติคุย
คือเราสนิทกันมานานแล้วเขาก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบ รู้ใจแล้วก็แบบเออมันมีกำลังใจมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ
แฟนคลับไม่มีลุ้นเลยเหรอคะ
แฟนคลับต้องลุ้นต่อไปค่ะเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องจูงไม่ต้องปักกันแล้วนะเพราะเหมือนเราเองก็รู้จักกัน
คือเราไม่เคยทะเลาะอะไรกันเพียงแต่ว่าคือความเป็นไปได้ก็อย่างที่ว่าคือความห่างเราอายุเยอะแล้วเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยจะให้รอถึงแบบ40ก็คงไม่ได้อะค่ะ
คือเมย์เองตอนนี้ยังไม่อยากเริ่มใหม่กับใครหรือเปล่า
คือตอนนี้ก็มันถามว่าปิดไหมก็ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดซะทีเดียวคือปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าคือ รู้สึกดีที่แบบเพื่อนๆทุกคนแบบว่าเจอคนรักที่ดีแล้วที่วันหนึ่งเราก็คงมีแบบนี้แต่ว่าไม่อยากไปกดดันตัวเองว่าต้องรีบไม่ได้กลัวว่าจะต้องเป็นคนสุดท้ายหรืออะไรอะค่ะก็ให้มันเป็นไปตาม เขาเรียกว่าอะไรอะพรหมลิขิต
แล้วตอนนี้
ตามนี้
พี่เมย์
ใครขันอาสามา
ขออนุญาตนะคะ
ดูแลหัวใจ
ค่ะ
มีเหมือนมีคนเห็นว่าพี่เมย์ควงสารวัตรโจ้ไปดูหนังที่เอสพลานาดมีไหมคะ
ว้ายอันนี้ไม่ใช่ละค่ะ
อาจจะเป็นคนหน้าคล้ายเคยไป
ไม่เคยค่ะเอสพลานาดไปบ่อยคือไปออกกำลังกาย
ไม่มีไปดูหนังตอนกลางคืนตอนดึก
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ตอนนี้ได้มีโอกาสเจอสารวัตรโจ้หรือว่าคุยกัน
เออเจอกันไหมหรอไม่ได้ไม่ค่อยได้ไม่ได้เจอแต่ถามว่าคุยกันไหมตอนนี้ก็เป็นเพื่อนอีกคนนึงที่เข้าใจกันละเขาก็คือในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ ค่อนข้างเสียใจทั้งคู่แล้วก็ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบเราอาจจะมีนิสัยเด็กๆทั้งคู่ก็เลยเวลาทะเลาะกันก็เลยอาจจะรุนแรงนิดนึงแต่ตอนนี้ก็ให้อภัยกันทุกอย่างมันก็ดีค่ะ
คือกลับมาคุยกันปกติ
เขายังขอโอกาสจากพี่เมย์อยู่ไหม
ขอโอกาสไหมเขาก็ยังขออยู่ <laughs> ไม่ก็เออก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยเธอยังไม่เข็ดอีกเหรอ <laughs> แต่ว่า
แต่สำหรับเราอะค่ะ
สำหรับเราอะคะ ไม่เป็นคนให้โอกาสทุกคนแต่เราก็ต้องให้โอกาสตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาที่ความสบายใจว่าคบกันตรงไหนที่มันสบายใจเราก็อยู่ตรงนั้นดีกว่าอย่าไปฝืนหรืออะไรดีกว่าถ้าบางคนที่ คบแล้วเป็นเพื่อนกันดีกว่าก็เป็นแบบนั้นดีกว่า
อารมณ์ประมาณว่าเจ็บแล้วจำอย่างนี้ป่ะคะ ไม่อยากให้เกิดอีกอย่างนี้เดือนเนาะ
ก็ไม่คือไม่อยากโทษใครแล้วเราก็โทษตัวเองดีกว่าก็เอาเป็นว่าไม่อยากให้เป็นแบบเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาก็เวลาเขาดีเขาก็ดีค่ะตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีกว่าโอ้เมย์ก็ยอมรับเมย์ก็โมโหร้ายเหมือนกันค่ะ
เออ เออแต่ณตอนนี้มีหนุ่มเข้ามาไหมคะ
พี่เมย์คะอย่างนี้สามารถกลับมาคลิกกันได้เหมือนเดิมไหม
กลับมาได้ไหม ขา
return อะไรเงี้ยมันจะมีโอกาส
คือใน เราไม่รู้อนาคตเนาะเราก็ไม่รู้แบบบางทีเรา ตอบไม่ได้หรอกว่าคนที่เราแบบ คนเราโกรธกันวันหนึ่งเราก็ต้องดีกันหรือคนที่เรารักกันวันนี้อนาคตอาจจะไม่ใช่ก็ได้ฉะนั้นให้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตดีกว่า
แล้วหนุ่มคนอื่น
ไม่ได้โกรธแล้ว
ไม่โกรธแล้ว
ไม่โกรธไม่โกรธค่ะ
ให้อภัยกันแล้วนะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ค่ะ เขาก็ดีแต่ละคนมีข้อดีแตกต่างกันไปค่ะ
แล้วหนุ่มใหม่ๆอะคะแบบคนอื่นๆมีฝากอาสามาดามใจไหม
ก็มีมาทางเพื่อนๆมีทางเพื่อนๆมีฝากมาบอกมีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ก็ยังไม่ ได้ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คุยอ่ะ
อย่างตัวเมย์เองที่บอกว่าเป็นคนแบบอารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ยเราจะมีลดตรงนี้ลงไหมคะ เพื่อ
เอออาจจะปรับได้บ้างอะค่ะแต่ตัวเองก็เป็นแบบเนี้ย <laughs> โอ้เปลี่ยนอะไรมากไม่ได้
เออใครจะเข้ามาก็ต้องเข้าใจเราตรงนี้เนาะ
ก็โอเคแต่ไม่ทำใครก่อน
อ่า
แม่หาอัปเดตผลงานนิดนึง
ค่ะ ผลงานตอนนี้เหรอคะ
ที่ไปจีนนี่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
คือเขาก็ยังนิ่งๆแต่ก็จะเรียกไป cast เรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่บ่อยๆแต่ไอ้เรื่องที่เราเคย cast เราได้เนี่ยตอนนี้เขายังระงับอยู่เพราะว่าภาคแรกอาจจะแบบว่าผลตอบรับไม่ค่อยดีแล้วของเราเป็นภาคสองอะค่ะ
มีแนวโน้มที่จะยุบโปรเจกต์นี้
ก็เซ็งเหมือนกันเพราะว่าเฮ้ยแล้วเราไป cast ตั้ง4-5 รอบคืออะไรแต่ก็เขาก็ยังมีแบบจะเรียกไปเรื่องอื่นๆแต่ตอนนี้ก็ดูก่อนว่าถ้าว่างก็จะไปถ้ามีอารมณ์อยากไป cast ก็ไปแต่ถ้าไม่มีเราก็อยู่เมืองไทยมันก็มีความสุขแล้วเราก็ happy กับตรงนี้แล้วเราค่อนข้าง chill อะค่ะแล้วก็มีธุรกิจมีอะไรให้ทำเยอะแยะแล้ว
เหมือนตอนแรกเราค่อนข้างจะแบบอยากพิสูจน์
ตั้งความหวัง
ใช
สิ่ง่
ตอนแรกเรารู้สึกมีมันสนุกแต่ตอนนี้เราก็เริ่มเฉยๆแล้ว
มีความ พอ4-5 รอบเนาะ
ใช่ค่ะเสียดาย
เสียดายไหมคะที่แบบว่ามันช้าอะไรขนาดนี้ทั้งที่แบบมีหวังโกอินเตอร์อะไร
แต่
ก็ถามว่าถ้าเขายังมีมาแล้วเรายัง happy จะไปก็ไปแต่ว่าก็ไม่รอแล้วค่ะทำอย่างอื่นดีกว่า
<laughs> มีเสียดายเวลาไหมคะตอนนั้นที่แบบ
ก็ไม่นะก็ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนแล้ว ก็ดูตัวเองว่าต้องการอะไรค่ะ
แต่เร็วนี้จะมีไป cast เรื่องอื่นอะไรไหมคะ
อาจจะถ้าไปปลายปีถ้าเกิดว่าว่างก็อาจจะไปถ้ามีโปรเจกต์น่าสนใจก็จะไปค่ะ